สวัสดีครับ ช่างต๋องพาซ่อมนะครับ จะพามาตรวจเช็คซ่อมบอร์ดเครื่องซักผ้า LG นะครับ inverter มาดูกันครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับผม วิธีตรวจเช็คซ่อมเบื้องต้นนะครับ เราก็ต้องปล่อยไฟเข้าไปนะครับ ปล่อยไฟเข้าไป ตั้งมิเตอร์ไว้ที่ DC 50 โวลต์นะครับผม วัดนี่นะครับ ก็นับวัดไฟที่ซ็อกเก็ตนี่นะครับ มันมีเริ่มต้นตั้งสีขาวนะครับ ทั้งหมดมันมี 1 2 3 4 5 6 7 7 pin นะครับ เริ่มสีขาวเป็น pin ที่ 1 นะครับ 1 2 3 4 4 จะเป็นกาวนะครับ ก็วัดไฟขาที่ 1 ถ้าเครื่องทำงานปกติมันก็จะได้ประมาณ 5 โวลต์นะครับ แล้วขาที่ 2 มันจะขึ้นวิ่งวุบวับวุบวับนะครับ มันเป็นความถี่นะครับ ขาที่ 3 นี่เป็นไฟ 5 โวลต์นะครับ ไฟมาเลี้ยงบอร์ด ตัวนี้นะครับ บอร์ดหน้านะครับ ส่วนขาที่ 4 เป็นกาว ขาที่ 5 เป็นไฟเป็นสัญญาณนะครับ แล้วก็ขาที่ 6 เป็นไฟ 16 โวลต์นะครับ ปกติถ้าบอร์ดหน้าไม่ทำงานไฟ 16 โวลต์จะไม่มีนะครับ ก็ไม่สั่งจ่าย ประมาณนี้นะครับ อีกนี้ก็เป็นสายสีเหลืองนี่เป็นไฟ 5 โวลต์นะครับผม สายสีดำก็เป็นกาวนะครับ ตัวนี้ช่างต๋องวัดไฟนะครับ ไฟขาที่ 1 มันไม่ได้ 5 โวลต์นะครับ มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงเหมือนสัญญาณบอร์ดมันคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ ก็วัดไฟ 5 โวลต์มีครับ ไฟ 16 โวลต์ไม่มีนะครับ LED ตรงนี้ก็ไม่ติดนะครับ พอวัดไฟตรงนี้ครับได้ 5 โวลต์ขาที่ 3 นะครับ ขาที่ 5 ที่ 6 ไม่มี ขาที่ 6 ไม่มีไฟ 16 โวลต์จ่ายนะครับ แสดงว่าบอร์ดนี้ภาคจ่ายไฟทำงานอยู่นะครับ LED ไม่ติดนะครับ คือบอร์ดหน้าอาจจะไม่ทำงานนะครับผม ทีนี้ช่างต๋องก็เลยทำการเช็คคริสตัล คริสตัลนี้มันก็ไม่ได้ค่ามันนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนคริสตัล 16 เมกนะครับผม ตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็จะเสียบลองให้ดูนะครับ นี่ครับ โดยการ ใช้โหลดนะครับผม นี่โหลดภาคจ่ายไฟนะครับ สับคันเอาท์ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ไฟแดงติดแล้วนะครับ ลองเปิดเครื่องดูนะครับ นี่ครับ เปิดเครื่องดู ติดแล้วนะครับ สาเหตุมาจากคริสตัลนะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็จะวัดไฟให้ดูนะครับผม จะเห็นไหมครับ ไฟ ขาที่ 4เป็นขากาวนะครับ นี่ครับ ขาที่ 3นี่ไฟ 5 โวลต์ ขาที่ 1นี่ก็จะได้ประมาณ 4 โวลต์เกือบ 5 โวลต์นะครับ นี่ครับ แล้วก็ ขาที่ 2นะครับ ขาที่ 2มันจะวิ่งประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นดิจิตอลนะครับ มันเป็นความถี่นะครับ ก็ ขาที่ 5นะครับ ขาที่ 5ก็เป็นความถี่นะครับ มันก็จะวิ่งวิ่ง ขาที่ 6ต้องได้ 16 โวลต์นะครับ นี่ครับไฟ 16 โวลต์นะครับ คือเครื่องพร้อมจะทำงานแล้ว ขาที่ 7 ขาที่ 7ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม .22 ทีนี้มาดูสีเหลืองตรงนี้นะครับ สีเหลืองตรงนี้ก็ต้องได้ 5 โวลต์นะครับ นี่นะครับ ก็เครื่องก็ทำงานครบสมบูรณ์นะครับ ส่วนสีดำตรงนี้ก็เป็นกาวนะครับเนี่ยช่างต๋องก็จะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ สาเหตุที่ไฟตรงนี้ไม่ติดเกิดจากความถี่ ไม่ได้นะครับผม มันก็เลยไม่สั่งทำงานความถี่ของบอร์ดหน้านะครับผม เป็นไงบ้างครับวิธีตรวจเช็คซ่อมบอร์ดเครื่องซักผ้า LG inverter ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการตรวจเช็คซ่อมนะครับบางเครื่องก็ง่ายบางเครื่องก็ยากนะครับ ก็แล้วแต่ อาการเสียมานะครับถ้าชอบให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ วันนี้ช่างต๋องพาซ่อมลาไปก่อนครับ